สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับก็เจอกันนะครับในสัปดาห์ที่ 3 ของวิชาสุขศึกษา นะฮะในคาบนี้เนี่ยนะครับครูไทยก็จะ สอนในบทที่ 1 เรื่อง นะครับร่างกายและการเจริญเติบโต นะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูไทยให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกสมาธิกันนิดหนึ่งนะฮะ เป็นการฝึกสมาธิแบบปรบมือตาม จังหวะนะฮะเพื่อเรียกสมาธิให้นักเรียนเนี่ย นะครับ ได้ มีสมาธิในการเรียนมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวนักเรียนทำพร้อมกันไปเลยนะครับ นักเรียนดูแล้วก็ ทำพร้อมกันเลยครับ โอเค
สมองยังเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหวด้วยครับ
นักเรียนทำตามเลยนะครับ
วันนี้นะคะเราจะมาสอนกิจกรรมการเคลื่อนไหวที่มีชื่อว่าตบมือตบอกแล้วก็ตบไหล่ค่ะ
มันเป็นยังไงครับกิจกรรม
ก่อนอื่นจะต้องสอนน้องๆร้องเพลงให้ได้ก่อนค่ะ
มา
ซึ่งเดี๋ยวจะสอนท่าไปพร้อมกับเพลงเลยเราจะมีท่าตบมือเพราะพี่เกดบอกตบมือก็ตบมือตบอกแบบนี้
ตบอก
แล้วก็ตบไหล่
นักเรียนทำตามเลยนะครับ
ง่ายนิดเดียวเอง
มาสอนร้องเพลงกันเลยดีกว่า
โอเค
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือง่ายแค่นิดเดียวเองลองทำตามพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
ทำไม่ทันใช่ไหมครับทำไม่ทันเดี๋ยวทำช้าๆให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับมา
โอเค
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไป
ตบอกตบไหล่ตบมือตบมือเฮ้ต่อไปอันนี้เล่นเดี่ยวไปแล้วเดี๋ยวเรามีเล่นคู่ด้วยนะครับ
มาเลย มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมืออีกรอบนะฮะ
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
เย้
เป็นไงบ้างครับนักเรียน นักเรียนก็ได้ฝึกการตบมือไปแล้วนะครับ มันจะช่วยฝึกสมาธิของนักเรียนได้ด้วยนะครับ นะ ทีนี้ เมื่อได้ฝึกสมาธิแล้วเนี่ย ตบมือไปแล้วนักเรียนคงพร้อมที่จะเรียนกันแล้วนะครับ นะ อ่ะ นักเรียนสามารถดูในหนังสือประกอบได้นะครับ ในบทที่ 1 เรื่องการเจริญเติบโตนะฮะ นะ มาเรียนรู้อันแรกเลยคือลักษณะของการเจริญเติบโตและพัฒนาการทางด้านร่างกายนะครับ ตามวัยต่างๆ นะ มาดูการเจริญเติบโตก่อนนะ ว่าเราเนี่ยนะ มีการเจริญเติบโตยังไงนะ ถ้าเราสังเกตตัวเองนะ เราจะรู้ว่าเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรื่อยๆ นะฮะ มีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เมื่อได้รับอาหารนะฮะ เมื่อได้ออกกำลังกาย เมื่อได้พักผ่อนนะ มันก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีการเจริญเติบโตนะ เจริญเติบโตยังไง ที่เราสามารถรู้ได้เลยนะ ก็คือเช่นนะ การที่เราเนี่ยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะ การที่เรามีแขนนะครับ มีขานะฮะ ที่ยาวขึ้น การที่เรารู้จักแสดงความรักต่อพ่อแม่นะ การที่เราเนี่ยเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นการเจริญเติบโตนะ ต่อไปนะครับ ต่อไปนอกจากจะมีการเจริญเติบโตแล้วเนี่ย มันก็ยังมีพัฒนาการอีกนะ จะทำให้เรารู้ได้ยังไงว่าเรามีพัฒนาการเนี่ยนะครับ ดีขึ้นนะ เราจะสังเกตได้ เช่น ถ้าเราสามารถอ่านหนังสือได้ ท่องสูตรคูณได้นะ แต่งกายด้วยตัวเองได้ เราสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นะ อันนี้เราเรียกว่าพัฒนาการนะครับ อันนี้เราเรียกว่าพัฒนาการนะ เดี๋ยวนะครับ เราจะเข้าสู่การเรียนรู้ เข้าสู่การเจริญเติบโตในวัยต่างๆ นะ นักเรียนสามารถดูในหนังสือประกอบได้นะครับ และเดี๋ยวครูไทยจะให้ดูรูปนะ พัฒนาดูรูปตั้งแต่การเจริญเติบโต จนตั้งแต่วัยทารกจนถึงวัยชรา อ่ะ แล้วครูไทยก็จะอธิบายตามภาพให้ฟังนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นักเรียนดูนะครับ นี่เป็นภาพนะครับ การเจริญเติบโตตามวัยต่างๆนะ เป็นภาพเฉยๆ แล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายเนี่ยตามภาพในวัยต่างๆ ให้นักเรียนได้ฟังนะฮะ นะ เรามาเรียนกันเรื่องลักษณะการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกายในวัยต่างๆนะฮะ เรามาดูคำว่าการเจริญเติบโตก่อน เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตนะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงนะ รู้ได้จากเช่น เราอาจจะมีส่วนสูงและน้ำหนักเพิ่มขึ้น อาจจะมีขาแขนขายาวขึ้นนะ มีการแสดงความรักต่อพ่อแม่นะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ อันนี้เราเรียกว่าการเจริญเติบโตนะ ต่อไปมาดูพัฒนาการครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะ เราจะสังเกตได้ยังไงนะครับ สังเกตได้จากการที่เช่น เราอ่านหนังสือได้นะ เราเนี่ยอ่านหนังสือได้นะครับ ท่องสูตรคูณได้ แต่งกายด้วยตัวเองได้ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าพัฒนาการนะ ต่อไปนะ เราจะมาดูพัฒนาการเจริญเติบโตนะครับ ในช่วงวัยต่างๆกันเลยนะ ในภาพของครูไม่มีนะครับ มันเป็นช่วงวัยแรกคือวัยก่อนคลอด วัยก่อนคลอดก็คือช่วงที่อยู่ในท้องแม่ 0 ถึง 9 เดือนนะ ในช่วงนี้เนี่ยโครงสร้างของร่างกายอวัยวะต่างๆ จะเริ่มก่อตัวแขนขาเริ่มก่อตัวนะ แล้วก็จะมีการเจริญเติบโตทางร่างกายเนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับ มีความรู้สึก รับรู้ความรู้สึกจากพ่อแม่ได้ เช่นเมื่อแม่รู้สึกเครียดนะ ลูกในท้องก็จะรู้สึกเครียดตามไปด้วยนะ อันนี้คือวัยก่อนคลอดนะ ต่อไปมาดูภาพแรกเลยนะครับ ภาพแรกเลย ภาพแรกคือวัยทารกนะ วัยทารกคือวัยที่อยู่ในช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 3 ปีนะครับ จะมีการเจริญเติบโตนะ โดยมีสัดส่วนเนี่ยศีรษะต่อลำตัว 1 ต่อ 4 นะ มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย มีการเคลื่อนไหวรวดเร็วนะ เด็กวัยนี้เนี่ยนะครับสามารถเรียนรู้และจดจำสิ่งใหม่ๆรอบตัว เข้าใจภาษาพูด แล้วก็มีทักษะการพูดที่เร็วมากนะฮะ นี้นะครับ นี่คือวัยทารก ต่อไปมาดูวัยเด็กตอนต้นหรือว่าปฐมวัยนะ จะอยู่ในช่วงอายุตั้งแต่ 3 ถึง 6 ปีนะครับ เด็กในวัยนี้เนี่ยนะครับจะมีกล้ามเนื้อนะครับที่พัฒนาขึ้นมากนะฮะ รูปร่างค่อยๆยืดออกนะฮะ รูปร่างค่อยๆยืดออกนะครับ ใบหน้าศีรษะจะเล็กลงเมื่อเราเทียบกับลำตัวนะ เท้าใหญ่และแข็งแรงนะครับ อกและไหล่ขยายขึ้น ควบคุมการเคลื่อนไหวได้ดีนะฮะ เด็กในวัยนี้เนี่ยจะแสดงอารมณ์ได้หลากหลายอารมณ์นะครับ เช่นอารมณ์รัก โกรธ เศร้า เหงานะครับ อันนี้คือวัยปฐมวัยนะ หรือว่าวัยเด็กช่วงปฐมวัยนะครับ ต่อไปมาดูวัยต่อไปครับ คือวัยเด็กตอนกลางหรือว่าวัยรุ่นนะฮะ ดูนะฮะ วัยเด็กตอนกลาง เอาขอโทษครับ วัยเด็กตอนกลางหรือว่าวัยเรียนนะ ในช่วงวัยเด็กตอนกลางหรือว่าวัยเรียนเนี่ยนะครับ จะอยู่ในช่วงอายุตั้งแต่ 6 ถึง 12 ปีนะฮะ ในวัยนี้เนี่ยกล้ามเนื้อจะใหญ่นะฮะ แล้วกล้ามเนื้อเล็กเนี่ยจะทำงานได้ดีนะครับ มีส่วนสูงเพิ่มขึ้นประมาณ 4-5 เซนติเมตรต่อปีนะฮะ ฟันน้ำนมจะเริ่มหักในช่วงอายุ 6 ปีนะครับ มีการประสานงานกับระบบประสาทแล้วก็การเคลื่อนไหวเนี่ยได้ดีนะครับ มีความสามารถทางความคิด มีการจำที่ดีนะฮะ สื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างเข้าใจนะครับ อันนี้คือพัฒนาการและการเจริญเติบโตของวัยเด็กหรือว่าวัยเรียนนะครับ นะครับ ต่อไปมาดูวัยต่อไปกันเลย ดูในภาพที่ 4 นะฮะ เป็นวัยรุ่นนะครับ มีอยู่สองคนนะ จะเป็นวัยรุ่นตอนต้นกับวัยรุ่นตอนปลายนะครับ แต่รวมๆแล้วเนี่ยมันก็คือวัยรุ่นนะฮะ วัยรุ่นจะอยู่ในช่วงอายุตั้งแต่ 13 ถึง 19 ปีนะครับ วัยรุ่นมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายอย่างมากนะฮะ ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิง คือรู้ได้เลยว่า อ๋อ อันนี้เริ่มเข้าเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงของเพศชายนะฮะ ทางด้านร่างกายกันเลยนะครับ ผู้ชายเนี่ยจะมีแขนขาที่ยาวขึ้นนะฮะ มีขนขึ้นตามร่างกาย ตามอวัยวะเพศ มีหนวด มีเครานะฮะ มีเสียงที่แตกห้าว แล้วก็มีพละกำลัง มีแรงมากนะฮะ อันนี้คือเพศชาย ต่อไปมาดูการเปลี่ยนแปลงของเพศหญิงในวัยรุ่นนะครับ ก็คือหน้าอกของผู้หญิงเนี่ยจะขยายขึ้นนะ สะโพกผายขึ้นนะครับ แล้วก็ในวัยรุ่นนี้เนี่ยผู้หญิงจะเริ่มมีประจำเดือนนะครับ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยจะมีเสียงที่แหลม แหลมขึ้น นะฮะ นะครับ ในวัยรุ่นนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์อย่างมากนะครับ เปลี่ยนแปลงเหมือนกันเลยทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ เปลี่ยนแปลงยังไง เช่น รักง่าย โกรธง่าย นะครับ รักง่าย โกรธมาก โกรธง่ายนะครับ แล้วก็มักติดเพื่อนนะครับ ชอบอยู่กับ เพื่อนนะครับ นะ ในวัยนี้เนี่ยเพื่อนจึงมีอิทธิพลสำหรับ วัยนี้มาก นะครับ ต่อไปเรามาดูวัยต่อไปเลยฮะวัยต่อไปคือในภาพที่ 6 นะครับ ภาพที่ 6 คือวัยผู้ใหญ่นะครับ มีสองภาพเหมือนกันวัยผู้ใหญ่ตอนต้นวัยผู้ใหญ่ตอนปลายนะครับวัยผู้ใหญ่จะอยู่ในช่วงอายุระหว่าง 20 ถึง 60 ปีนะครับนะในช่วงนี้เนี่ยจะมีพัฒนาการทางด้านร่างกายอย่างเต็ม ที่ นะฮะอย่างเต็มที่ นะครับ อย่างเต็มที่นะแต่ว่าในช่วงท้ายของวัยเนี่ยมันจะมีช่วงอายุประมาณ 50 ปีเนี่ยเราจะเรียกว่าวัยทองนะครับวัยทองซึ่งร่างกายเนี่ยมันจะเริ่มเสื่อมสภาพแล้วแหละนะครับ นะ ทีนี้ในวัยผู้ใหญ่เนี่ยนะครับมันจะมีกระบวนการคิดที่ซับซ้อน ลึกซึ้งนะครับ มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับคนในวัยนี้เนี่ยจะมีบทบาทเกี่ยวกับหน้าที่ของการเป็นพ่อเป็นแม่ นะฮะเป็นพ่อเป็นแม่ นะครับ อันนี้คือ วัย ผู้ใหญ่นะครับ นะต่อไปเรามาดูวัยสุดท้ายเลยนะครับคือวัย ชรานะฮะ วัยชราก็คือวัยคนแก่นั่นแหละครับนะนี้นะครับคือวัยคนแก่ นะวัยคนแก่นะครับนะจะอยู่ในช่วง 60 ปีขึ้นไปเราเรียกว่าวัยชรานะครับในช่วงนี้เนี่ยนะครับการทำงานของอวัยวะต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มเสื่อมลง นะฮะผิวหนังเหี่ยวย่น ฟันเริ่มหัก ผมเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับความจำลด ลง นะครับความจำเสื่อมนะครับเดินไม่กระฉับกระเฉงเดินไม่คล่องแคล่วนะครับในวัยนี้เนี่ยจะอยู่ในบทบาทหน้าที่ นะครับที่ลดลง นะครับ นะอันนี้คือวัย ชราแล้ววัยนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยขาดคุณค่าไม่มีคุณค่า นะครับคือคิดว่าตัวเองต้องรอเผชิญกับความตายนะพอคิดมากไปเนี่ยนะครับมันก็เลยอาจทำให้เกิดความซึมเศร้านะดังนั้นเนี่ยในวัยชรานี้เนี่ยนะครับ จะต้องเรียนรู้แล้วก็รู้จักปรับตัวเองนะครับเพื่อเผชิญกับการสูญเสีย ต่างๆนะครับ และนี่คือการเจริญเติบโตและพัฒนาการของวัยต่างๆนะฮะ วัยต่างๆนะครับ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ เรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการนะครับ ในวัยต่างๆนะครับ ตั้งแต่วัยก่อนคลอดจนถึงวัยทารกว่ามันมีการเจริญเติบโตเป็นยังไง มีพัฒนาการเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวครูไทยฝากการบ้านนิดนึงนะครับ ให้นักเรียนทำเป็นแผนผังความคิดเหมือนเดิมนะครับ ให้นักเรียนเขียนเกี่ยวกับวัยต่างๆ โดยครูไทยมีรูปภาพมาให้นะฮะ ทีนี้ถ้านักเรียนเนี่ยนะครับ วาดรูปไม่เป็นนะฮะ หรือว่าวาดรูปไม่ค่อยถนัด นักเรียนก็สามารถปริ้นของครูไทยออกไปได้นะฮะ ออกไปทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูไทยจะถ่ายไว้ให้กับนักเรียนหลังคลิปนะฮะ แต่ตอนนี้มาดูตัวอย่างการบ้านกันก่อนครับ นี้ตัวอย่างการบ้านนะครับ การเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ นักเรียนดูนะฮะ ครูจะมีรูปภาพให้นะ ตามวัยต่างๆ แล้วให้นักเรียนเนี่ยเขียนว่ามันเป็นวัยอะไรนะครับ เช่น ภาพแรกครับ คือวัยทารก นักเรียนก็เขียนไปว่าวัยทารกนะฮะ โอเคนะครับ ก็สำหรับคาบนี้นะครับ ครูไทยก็ขอจบการสอนเรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ